สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ลูกชายเลิกครึ่งวันจ้า วันนี้ลูกชายเลิกแล้วก็มาทานข้าวกันจ้า วันนี้ทำต้มมันจ้า ลูกชายเอามาจากโรงเรียน ก็เลยมาทานกัน
ผมยังไม่ได้กินเลย
เหรอพูดไปเลย
ยังไม่ได้กิน
ผมเพลงไปเลย
ตอนนี้คือโทร
เวลามาม่าถ่ายคลิปไม่ต้องเปิดเพลง
ทุกคนคือตอนนี้โทรศัพท์โมหายโมไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยกำลังโทรหาไม่รู้ใครจะรับสายบ้าง เฮ้ย คือโทรไม่ติดเลยทุกคน ใครก็ได้ช่วยโทรหน่อยเผื่อมีใครโทรติดนะคะ บอกเขาด้วยว่าให้เอาโทรศัพท์โมมาคืนเลยด่วน
นึกว่าต้มมัน
ตอนนี้เสียหายหนักเลยอะส่วนเบอร์เนี่ยโมจะแปะไว้ให้ข้างล่าง
ต้มแตงไม่ใช่ต้มมัน
ค่ะทุกคนตอนนี้
กินเห็ดไหม
ไม่รับสายโมแล้วเรียบร้อย ตอนนี้คือโทร ทุกคนคือตอนนี้โทรศัพท์โมหายโมไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยกำลังโทรหาไม่รู้ใครจะรับสายบ้าง เฮ้ย คือโทรไม่ติดเลยทุกคน
อร่อยขนาดนั้นน่ะ
มันเหมือนเขาควายตรงไหนอ่ะเนี่ยเหมือนโลกิเลยเหมือนหนวดมาก
ผมเคยกินเอามาให้เราวะ
กินไหม
เขาควายลองนะคะโอ้ยางเยอะมาก
อร่อยมากนะเนี่ย
ดูดิ
มันเป็นฟองเต้าหู้
กินได้ใช่ไหมทุกคน
ไม่ใช่
กรอบมาก
ผม
น้ำลายแตก
มาทานข้าวด้วยกันจ้า
ว้าสด อร่อยอ่ะ มันหอมนิดๆกลิ่นเหมือนมะม่วงมันหอมหอมมันมันอร่อยมากกรอบอ่ะให้ดูเนื้อข้างในดูดิ
ก๊อกๆไหม ฮะ
โห
แค่ ต้มแตง
เขาบอกว่าคือผลไม้ที่เปรี้ยวที่สุดหรอ
แกงจืดแตง
พี่บอก บอก
ข้าวเร็ว
ไข่เจียวหมูทอดเค็ม
อาหารโรงเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะ
ข้าวมึงกินเปล่าๆแล้วเค็มมาสิ ของมันต้องกินข้าว เออ เป็นตาขโมยไปตักข้าวเลย
มากินแล้ว ข้าวเที่ยงจ้ะ
ใครกินเสร็จก็ยกจานไปล้างเลยนะไม่ต้องแช่ไว้แห้งกรังนะ ล้างไม่ออกนะ ล้างเลย กินเสร็จแล้วไปล้างเลย
อันนี้บวบหรือแตงอ่ะกรอบจังเลย บวบหรือแตงกรอบจังเลย
แตง
แตงนะ แตงแต่กรอบๆนะ
กินในห้อง เอามากินตรงนี้กินในครัวให้เสร็จไม่ต้องเอาเข้าไปในห้องไม่เคยเก็บออกมาเลยตามเก็บตามล้างตามเช็ดให้ตลอด มากินที่นี่ เผาๆบ้างเรื่องฟ้องนะลูก โอ้ยแต่ละวัน อ่ะเอ๊ะกินข้าวเร็ว มึงว่าเค็มไหม ไข่เจียวหมูทอดเค็มอ่ะ กินเข้ามา
กินแบบไม่พูดไม่จาเลยจ้า
ทอดเค็มปิดเลยขนาดนี้ต้องกินข้าวมึงกินเปล่าๆ
ตักกินสิลูก
ของมันต้องกินข้าว
มันตกหมดแล้วเห็นไหม
เป็นตาขโมยไปตักข้าวเลย
ตักแบบนี้ลูก นะ
หนูน้องคือหนูชอบเจอมือ
เห็นไหม
ใครกินเสร็จก็
เก็บไว้เดี๋ยว
จาน
นี่มันเลิกไปละ โอ้ย ไม่ใช่
ใครอยากผิวขาวผิวใสอย่าลืมไปตามนะคะทุกคน
แย้ม แย้ม ไหวไหมลูก
มา
แย้ม จะไปไหมโรงเรียนอ่ะ
หมดจาน อิ่มแล้วจ้า หมดจานแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวลูกชายจะไปเล่นต่อ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย